Hello students, how are you today, students? Are you happy? I hope you are happy. What day is it today, students? Today is Wednesday, the 1st of September 2021 วันนี้วันพุธที่ 1 กันยายน 2564 นะคะ Wednesday นะคะ spell W E D N E S D A Y Wednesday นะคะ September นะคะ spell S E P T E M B E R นะคะ September นะคะ แปลว่ากันยายนนะคะ Today we are going to learn subject Health Education นะคะ แปลว่าวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานั่นเองนะคะ Topic นะคะก็คือหัวข้อเรื่องนะคะ วิธีการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดู vocabulary กันนะคะลูก Number one นะคะ friend นะคะ spell F R I E N D นะคะ friend นะคะ แปลว่าเพื่อน Number two good นะคะ spell G O O D นะคะ good นะคะ แปลว่าดี And the last word ค่ะลูก practice นะคะ spell P R A C T I Z E นะคะ practice นะคะ แปลว่าการปฏิบัตินะคะเดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำว่าเพื่อนกันนะคะ เพื่อนเนี่ยคือผู้ที่กระทำความดีต่อกันนะคะ เพื่อให้อยู่ร่วมกันได้โดยไม่เลือกเพศนะคะ ไม่เลือกวัย แล้วก็ไม่เลือกว่าความรู้เนี่ยจะเก่งนะคะ หรือจะไม่เก่งนะคะ หรือแบ่งแยกความแตกต่างนะคะนะ example นะคะที่ชาบุกยกตัวอย่างเช่นนะคะเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเลือกว่าเราจะต้องคบเพื่อนผู้หญิงนะคะ หรือเป็นผู้ชายเราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกคบแต่เพื่อนผู้ชายนะคะ แล้วก็เรื่องความรู้เนี่ยนะคะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกคบเพื่อนที่เก่งนะเพื่อนที่ฉลาดนะคะ เราสามารถเป็นเพื่อนกับทุกคนได้นะคะ แล้วก็วัยนะคะไม่เกี่ยวว่า วัยที่เป็นรุ่นน้องนะคะหรือรุ่นพี่เราจะเป็นเพื่อนกับเขาไม่ได้นะคะคำว่าเพื่อนต่างวัยนะคะ ก็คือเพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในวัยเดียวกัน เช่นอาจจะมีวัยที่มากกว่านะคะ เพื่อนรุ่นพี่นะคะ หรือวัยที่น้อยกว่าก็คือเพื่อนรุ่นน้องนั่นเองนะคะ เดี๋ยว นักเรียนคิดว่าตนเองเป็นเพื่อนที่ดีหรือไม่เพราะเหตุใดคะเด็กๆคิดไว้ในใจนะเราเป็นเพื่อนที่ดีไหมนะคะทำไมนะคะในห้องเรียนเนี่ยประกอบไปด้วยนักเรียนชายและนักเรียนหญิงนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยรู้จักกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะคะลูกเราเรียกว่าเพื่อนร่วมห้องนะคะ แล้วถ้าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันแต่ว่าไม่ได้เรียนห้องเดียวกันนะคะ เราเรียกว่าเพื่อน ต่างห้องเรียนนะคะเพื่อนต่างห้องเรียนนะคะ ทีนี้นะคะลูกการรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อนนะคะสัมพันธภาพคืออะไรนะคะสัมพันธภาพก็คือ มิตรสัมพันธ์นะคะมิตรไมตรีนะคะที่เราจะต้องรักษานะคะให้ความเป็นเพื่อนเนี่ยยังคงอยู่นะคะ การรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อนนะคะก็คือที่ฉันยกตัวอย่างนะคะเช่นการพูดคุยกับเพื่อนด้วยอารมณ์แจ่มใสนะคะใบหน้ายิ้มแย้มใช้คำพูดที่สุภาพนะคะถ้าเด็กๆเจอเพื่อนเนี่ยแล้วเด็กๆเป็นไงคะไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะทำหน้าบูดหน้าบึ้งนะคะแล้วก็ใช้คำไม่สุภาพเนี่ยเป็นไงคะลูกเพื่อนก็จะไม่อยากคุยกับเราใช่ไหมคะ เราก็จะเป็นคนที่อยู่คนเดียวเลยนะคะการรักษาความสัมพันธภาพนะคะ กับเพื่อนนะคะลูกมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักแบ่งปันนะคะ example นะคะเช่น today เนี่ย princess นะคะลืมนะคะเอายางลบแล้วก็ดินสอมานะคะจากที่บ้านเนี่ยทีนี้นะคะน้องโยเกิร์ตนะคะจึงให้น้อง princess เนี่ยยืมยางลบนะคะแล้วก็ดินสอนะให้ princess เนี่ยได้ใช้ในวันนั้นนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะรู้จักแบ่งปันนะคะexample นะคะเช่นน้องอาชินะคะ น้องอาชิเนี่ยลืมนะคะลืมเอายางลบมานะคะน้องอาชิก็เขียนผิดด้วยนะคะน้องอาชิจึงขอยืมยางลบน้องแจมแจมนะคะแจมแจมก็ให้อาชิยืมนะคะอันนี้ก็คือความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะเด็กๆนะก็จะต้องมีความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่เพื่อนๆด้วยนะคะเน็กค่ะรู้จักขอโทษรู้จักให้อภัยนะคะ example เช่นน้องเฟอร์รี่นะคะวิ่งชนเพื่อนนะคะวิ่งชนน้องกุ๊กกิ๊กนะคะล้มนะคะแต่น้องเฟอร์รี่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เราไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเจตนาถึงเราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยเราก็ต้องรู้จักที่จะกล่าวคำขอโทษนะคะทุกครั้งเลยลูกนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะคะรู้จัก คนที่เป็นไงคะลูกกุ๊กกิ๊กเนี่ยที่โดนเฟอร์รี่ชนเนี่ยกุ๊กกิ๊กก็ต้องรู้จักให้อภัยเพื่อนด้วยนะคะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจนะคะหรือถ้าในกรณีที่ เพื่อนตั้งใจนะคะมาแกล้งเราอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องรู้จักที่จะให้อภัยเพื่อนด้วยนะคะเพราะเราเป็นเพื่อนกันนะคะ เน็กค่ะการปฏิบัติตนกับเพื่อนอย่างเหมาะสมนะคะดู เราจะต้องปฏิบัติตนเนี่ยให้ดีนะคะไม่ใช่ว่าเดินมานะคะลูกก็อยากจะตีหัวเพื่อนก็ตีนะคะเพราะเราเป็นเพื่อนกันนะคะไม่เอานะคะก็คือเราจะต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมนะคะเราต้องรู้จักให้เกียรติเพื่อนนะคะเพื่อนถึงจะให้เกียรติเรานะคะเน็กนะคะไม่เล่นรุนแรงไม่รังแกเพื่อนแล้วก็ไม่ล้อเลียนเพื่อนนะคะเช่นนะคะดึงผมเพื่อนนะคะเพราะเห็นว่าผมเพื่อนเนี่ยยาวถักเปียสวยมากเลยขอดึงผมหน่อยขอเล่นหน่อยนะคะเราเป็นเพื่อนกันนะคะเด็กๆจะต้องแยกแยะด้วยว่าแบบไหนเล่นแล้วมันรุนแรงนะคะก็เหมือนว่าเราเนี่ยไปแกล้งเพื่อนนะคะก็จะเกิดความขัดแย้งเกิดทะเลาะกัน teacher ก็จะทำโทษนะคะหรือ เราอยากเล่นกับเพื่อนนะคะ เราอยากวิ่งเล่นกับเพื่อนนะคะ แต่ว่าเราเป็นไงคะ วิ่งเร็วนะคะ เราวิ่งไป ลงวิ่งไปโดนเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ เราเล่นรุนแรงนะคะ ก็จะเกิดความขัดแย้งกันใน บรรดาเพื่อนๆนะคะลูกหรือการล้อเลียนเพื่อนนะคะ เช่นวันนี้เนี่ยเพื่อนเนี่ย ฝนตกนะคะแล้วเดินเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยเราไม่มีร่มนะคะ แล้วเป็นไงคะลูกถุงเท้ารองเท้าก็เปียกหมดเลยนะเพื่อนก็เลยถอดถุงเท้านะคะ แล้วก็เป็นไงคะเพื่อนก็ไม่ได้ใส่ถุงเท้าแบบเพื่อนๆในห้อง เพื่อนก็ล้อว่าทำไมไม่ใส่ถุงเท้านะคะ เป็นไงคะลูกคนที่ถูกล้อเลียนเป็นไงเขาก็จะรู้สึกอับอายนะคะรู้สึกโกรธเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไม่ชอบให้ใครมาล้อเลียนตนเองเพราะฉะนั้นตนเองก็อย่าไปล้อเลียนใครนะคะ มีอะไรให้เก็บไว้ในใจนะคะ เราเป็นเพื่อนกันนะให้รักษาน้ำใจเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ปุ๊กปิ๊กจะต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมที่จะทบทวนด้วยนะคะ การปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่นะคะ next class ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ